สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วอร์มก็จะมาแต่งหน้าลุคแบบว่าแนวบ่มแดดโทนนูดนั่นเองนะคะ ก็ เหมาะสำหรับ Summer ในช่วงนี้นั่นเองค่ะสำหรับการแต่งตาในลุคนี้นะคะวอร์มใช้ Catrice Absolute Nude Eyeshadow Palette นั่นเองนะคะวอร์มเนี่ยดอง Eyeshadow Palette อันนี้มานานอยู่ใน Makeup Collection ของวอร์มนะคะ แต่วอร์มไม่ค่อยได้ใช้วอร์มก็เลยอยากจะมาแต่งหน้าแบบแนวแบบ เออประมาณ nude nude แบบเหมาะสำหรับ Summer อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าวอร์มแต่งลุคนี้ยังไงนะคะ ก็ไปเชิญชมกันได้เลยค่ะ วอร์มก็ได้ลง day cream แล้วก็ ทาลิปบาล์มเสร็จเรียบร้อยนะคะ เตรียมผิวสำหรับการแต่งหน้านั่นเองค่ะ อย่างแรกนะคะที่วอร์มจะทำก็คือลง foundation นะคะ foundation ที่วอร์มจะใช้ในวันนี้ก็คือ NARS Sheer Glow นั่นเองนะคะวอร์มเนี่ยมีขวดใหญ่นะคะ แต่ว่าวอร์มจะใช้ขวดนี้ให้หมดก่อนว่ามันเป็นขวด sample ที่วอร์มได้มา นานแล้วนะคะวอร์มก็จะเอามาลงตรงบนฝ่ามือ แล้ววอร์มก็ใช้ Beauty Blender นะคะ จาก Supermom มาลงรองพื้น ที่วอร์มใช้ฟองน้ำเนี่ยเพราะว่าวอร์มอยากจะให้ผิวเนี่ยดูเป็นธรรมชาตินะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าคนดู Makeup Tutorial ของวอร์มนะคะวอร์มก็จะใช้ Buffing Brush ของ Real Technique ค่ะ เพราะว่าวอร์มอยากให้เนี่ยหน้าเป๊ะอะไรอย่างนี้ ที่เหลือเนี่ยวอร์มก็จะมา ลงตรงคอนะคะ เอาละนะคะ ต่อมาเราก็มาเขียนคิ้วกัน ตอนนี้เนี่ยที่เขียนคิ้วที่วอร์มกำลังเห่ออยู่ก็คือของ Etude House นั่นเองนะคะ Drawing Eyebrow นั่นเองค่ะ วอร์มได้มาจากพี่มุกกี้จาก Makeup Swap สวัสดีค่ะพี่มุกกี้ ถ้าพี่มุกกี้กำลังดูวิดีโอนี้อยู่นะคะ วอร์มเนี่ยเออติดใจมากเลยอะการเขียนคิ้วของวอร์มนะคะ วอร์มก็จะเริ่มจากตรง นี้ก่อน ตรงฐานคิ้ว แล้วก็จากนั้นวอร์มก็จะเริ่ม เขียนอย่างนี้ ตรงข้างบนคิ้ว จะได้รู้ว่าคิ้วหนาเท่าไหร่เราก็ค่อย ทำโค้งขึ้นมา จริงๆแล้ววอร์มเป็นคนที่เขียนคิ้วไม่เก่งมากเลยนะคะ ก็ ก็ถ้าวันไหนโชคดีวอร์มก็จะได้คิ้วแบบ สวยมาก แต่คือถ้าวันไหนแบบว่า เขียนไม่ได้ก็ แฮ่ วอร์มก็ค่อยปัด ก็จะได้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าสวยไหม หลังจากเขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ วอร์มก็จะ contour หน้าด้วย bronzer ตัวโปรดของวอร์มนะคะ นั่นก็คือ Bahama Mama นั่นเองค่ะ วอร์มก็ใช้แปรงหัวตัดอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ของ Essence นั่นเองค่ะ ก็ มา contour หน้า เบาๆ ก็ contour ไปจนถึง หน้าผากเลยนะคะ แล้วก็ส่วนจมูกเนี่ยวอมก็จะใช้ แปรง แปรงอยู่ไหนอะ เอ้ยเขาทำ อ๋อ อยู่นี่ ก็เป็นแปรงหัวตัดเหมือนกันนะคะ อันนี้ของ Eco Tools ค่ะ ก็จะ วอมต้อง ถ้าใครได้ยินเสียงวอนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าบ้านวอมที่อังกฤษเนี่ยอยู่ใกล้โรงพยาบาลมาก ก็จะมีแบบว่า ambulance เอ่อ แบบ วิ่งผ่านมาตลอดเลยนะคะ ก็ <laughs> วันนี้วอมคิดยังไงก็ไม่รู้อยากทำวิดีโอเป็นแบบว่า เออ แต่งหน้าไปคุยไป ว่าวอมคิดว่า เออ บางครั้งทำแบบ over voice อะ มัน ไม่ได้เหมือนแบบคุยกับทุกคนแบบตรงๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบวิดีโอแบบว่าคุยไปแต่งหน้าไปก็ บอกด้วยนะคะ หรือว่ากดไลค์วิดีโอนี้เยอะๆ วอมก็จะได้รู้นะคะ วอมก็จะใช้แปรงหัวใหญ่ขึ้นเนี่ยมา ปัดให้มันเข้ากันนะคะ ว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะดูแบบว่าโดดเกินไป จากนั้นนะคะ วอมก็จะใช้ คอนซีลเลอร์ของ Maybelline Fit Me ค่ะ เพื่อมาไฮไลท์หน้านะคะ วอมก็จะ คราวนี้เนี่ยก็จะไฮไลท์แตกต่างกันไปหน่อย ก็จะไฮไลท์เป็นตัว V อย่างนี้ แล้วก็ไฮไลท์ตรง จมูกนะคะ สันจมูก แล้วก็ปกปิดบริเวณปีกจมูก แล้วก็เน้นตรงคาง จากนั้นเราก็จะใช้แปรง Real Technique เอ่อ Expert Face Brush นะคะ เกลี่ยให้เข้ากันให้หมดนะคะ หลังจากลงคอนซีลเลอร์ไปแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาเซตให้มันอยู่กับที่ เพราะฉะนั้นวอมก็จะใช้ อ่า Stay Matte Powder จาก Rimmel London นั่นเองนะคะ สีที่วอมใช้ก็คือ Warm Bleach นั่นเองนะคะ ก็มา ปัดตรงบริเวณที่เราลง คอนซีลเลอร์ไปนะคะ เราก็จะมาเริ่มแต่งตากันนะคะ ก็ วอมก็จะใช้ อ่า Essence Eyeshadow Base นะคะ Eye Heart Stage อันนี้นั่นเองค่ะ ที่วอมใช้อยู่เป็นประจำเลยใน Makeup Tutorial นะคะ วอมก็จะแต้ม แล้วก็เกลี่ยให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ วอมก็จะใช้ อ่า Catrice Made to Stay Long Lasting Eyeshadow ค่ะ เป็น อ่า Eyeshadow เนื้อ อ่า Eyeshadow เอ้ย ไม่ใช่ เป็น Eyeshadow นั่นเองนะคะ เป็น Eyeshadow เนื้อครีมค่ะ อ่า สีเนี่ยก็จะเป็นสีออกแนว Copper นั่นเองนะคะ ให้ทั่วเปลือกตา เลยนะคะ และวันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปวอมก็จะใช้ Catrice Absolute Nude Eyeshadow Palette นั่นเองนะคะ สีแรกที่วอมจะใช้นะคะ ก็คือสีนี้ค่ะ เป็นสีที่สี่นั่นเองนะคะ ก็ วอมก็จะใช้แปรงของ Anastasia แปรงแบบกลมๆอย่างนี้ วอมก็จะมาลงตรง บริเวณตรงนี้ แบบทั่วเปลือกตานะคะ แต่ว่าไม่เลยไปจนถึงที่วอมลง Eyeshadow Base ไปตะกี้ค่ะ ก็ให้แบบว่าชิดกับ ขนตาหน่อยนะคะ จากนั้นนะคะวอมก็จะใช้สีที่สามเนี่ยมา ลง แบบว่ามาลงเป็น transitional color นะคะ ก็ วอมก็จะเริ่มจากตรงปลายหางตานะคะ แล้วก็ คล้ายๆแบบขัดเบ้านะคะ แล้วก็แปรงที่วอมใช้ก็คือของ Real Technique นะคะ จากนั้นนะคะวอมก็จะใช้สีที่เข้มที่สุดที่อยู่ใน eyeshadow palette นี้ มาจิกหางตานั่นเองค่ะ นะคะ ก็ หวังว่าน่าจะเท่ากัน แล้วก็วอมก็จะใช้แปรง Real Technique อันเดิมเนี่ย ปาดให้เข้ากันนิดนึง วอมก็จะมาลองใช้ของ Mistine Eyeliner นะคะ วอมก็จะเอาอันนี้เนี่ยมาขีดตา เป็น Super Black Eyeliner นั่นเองค่ะ ที่วอมเพิ่งได้มาจากพี่มุกกี้นะคะ ก็ จะมาเปิดประทุนลองใช้ใน tutorial นี้เลยก็ ที่วอมกรีดไปนะคะ ก็จะเป็นแบบว่ามี cat eye ขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ สำหรับขอบตาล่างนะคะ วอมก็จะใช้ของ Jordana นะคะ Eyeliner ในสี Black Out นั่นเองค่ะ ถ้าใครได้ยินเสียงนกเนี่ย คือบ้านหลังบ้านวอมนะคะ มีนกเยอะนะคะ ชอบมากิน อาหารนกที่คุณพ่อเขา ไว้ข้างหลังบ้านนะคะ ก็วอมก็จะทำอีกด้านนึง จากนั้นเราก็จะมาดัดขนตากัน ตอนนี้เนี่ยวอร์มชอบผสมมัสคาร่าเล่นนะคะ ก็ มัสคาร่าที่วอร์มชอบเอามาผสมกันเนี่ยก็คือของซีวาน่านะคะ แต่วอร์มจะใช้แค่ด้านที่เป็น primer เท่านั้นค่ะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยวอร์มก็จะใช้ของ Maybelline นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือ Sensational Mascara ค่ะ วอร์มเนี่ยเพิ่งสอยมาใหม่เพราะว่าวอร์มอยากลองดูว่าเออมันเป็นยังไง เห็น Beauty Blogger ที่นี่เขาใช้กันอะไรอย่างนี้นะคะ ขนตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะวอมก็จะใช้เอ่อวอมก็จะใช้สีแรกสุดเลยนะคะ ที่เป็นแบบสีมุกนะคะ ก็มาลงตรงหัวตาค่ะ เอาละค่ะแต่งตาเสร็จกันแล้วนะคะ วอมก็จะมาลง blush on กับ bronzer นะคะอ่า blush on ที่วอมจะใช้นะคะ ก็เป็นของ Jordana ค่ะ ในสี Sweet Honey เป็นสีโปรดมากเลย ดูจาก packaging นะคะ มันเยินหมดแล้วนะคะ เราก็ใช้แปรงของ Real Technique นะคะ มาลง blush on มันก็จะลงเป็นแบบว่าแนว C ลูก C อย่างนี้นะคะ เหมือนแบบว่าเราเพิ่งอาบแดดมาอะไรอย่างนี้สำหรับ bronzer นะคะผมก็จะใช้ของ Jordana Powder Bronzer นั่นเองค่ะ ก็จะมีวอมแบบว่าชอบสีประกายของเขามากเลย มันแบบสวยมากอะ จะใช้แปรงหัวใหญ่นะคะ มาปัดทับ เหมือนแบบว่าไม่ถึงกับทับกันมากนะคะ ก็จะแบบปัดตรงข้างหลัง blush on นะคะ ให้ดูแบบว่าเพิ่งแบบกลับมาจากทะเลใหม่ๆเลย อืม แบบดำปิดอ่ะไม่ใช่นั่นเองนะคะ เป็นแบบว่าแนวบอนซ์
วอร์มต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ พอดีว่าวอร์มลืมอัดตอนที่ทาลิปสติกค่ะ แต่ว่าลิปสติกที่วอร์มใช้เนี่ยก็คือ สอง อันนี้ค่ะ วอร์มทา lip pencil ของ Sivanna ที่เป็นโทนแนวสีน้ำตาลก่อนค่ะ จากนั้นวอร์มก็ลงทับด้วย Rimmel London Lipstick นะคะ เป็น Nude Collection จาก Kate Moss นั่นเองค่ะ
เอาละค่ะ วอร์มก็ทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่เครื่องประดับเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ Makeup Tutorial อันนี้นะคะ วอร์มก็อยากจะลองแบบว่าแนวเออเมาส์มอยไปด้วยแต่งหน้าไปด้วย ก็ถ้าใครชอบวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากดูวิดีโอเกี่ยวกับ Beauty หรือว่า Makeup Tutorial จากวอร์มเนี่ย ก็อย่าลืมกด Subscribe วอร์มด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ